แน่ดึกแล้วทำอะไรไม่นอนกันครับถ้าเกิดใครนอนแล้วเนี่ยก็ขอให้ฝันดีนะครับส่วนใครยังไม่นอนเนี่ยก็มานอนในใจผมได้นะครับผมฝันหวานนะครับทุกคนไว้เจอกันครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมอย่าลืมมาเล่าให้กลัฟฟังบ้างนะครับเหนื่อยมาทั้งวันแล้วยังไงก็อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะครับถึงแม้ว่ากลัฟเนี่ยจะไม่ได้เป็นหมอแต่ว่ากลัฟเป็นห่วงนะครับฝันดีนะครับ